กราบสวัสดีค่ะพี่ๆกราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านค่ะ วันนี้พบกับดวงใจพระเครื่องใน อี พี ที่ ยี่สิบห้า ค่ะพี่ๆนะวันนี้พบกับดวงใจพระเครื่องใน อี พี ที่ ยี่สิบห้า ค่ะ วันนี้น้องมีพระมาแบ่งปันพี่ๆหลายรูปหลายองค์กันเลยทีเดียวค่ะพี่ๆนะมีพระมาแบ่งปันพี่ๆหลายรูปหลายองค์กันเลยทีเดียวนะคะ ชอบองค์ไหนยังไงสนใจยังไงติดต่อหาน้องได้เลยค่ะพี่ๆนะดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านค่ะพี่ๆเนาะ ดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านค่ะพี่ๆนะ ขออนุญาตเริ่มที่องค์ที่หนึ่งเลยค่ะพี่ๆ อ๋อขอขอโทษทีค่ะพี่ๆขออนุญาตฝากช่องทางการติดต่อก่อนค่ะ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ด ค่ะพี่ๆนะ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ด ค่ะ เบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้ค่ะพี่ๆเนาะเบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้นะคะ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ด ค่ะพี่ๆนะชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนยังไง ทักมาหาน้องโทรมาหาน้องขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้ค่ะพี่ๆนะขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ น้องปล่อยอยู่ที่ราคาองค์ละสามร้อยบาทสี่องค์ หนึ่งพัน บาทค่ะพี่ๆนะองค์ละสามร้อยบาทสี่องค์ หนึ่งพัน บาทค่ะพี่ๆช่องน้องมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยค่ะพี่ๆน้องมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะถ้าเป็นปลายทางจะมีค่าจัดส่งเพิ่มอยู่ที่ห้าสิบบาทค่ะพี่ๆนะถ้าเป็นปลายทางจะมีค่าจัดส่งเพิ่มอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะ ขออนุญาตเริ่มที่องค์ที่หนึ่งค่ะพี่ๆนะ เริ่มเป็นพระสมเด็จค่ะพี่ๆองค์นี้เริ่มเป็นพระสมเด็จค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะองค์นี้เป็นพระสมเด็จค่ะพี่ๆนะเลี่ยมกรอบกันน้ำให้อย่างดีค่ะพี่ๆเนาะเลี่ยมกรอบกันน้ำให้อย่างดีนะคะ ปล่อยอยู่ที่ราคาองค์ละสามร้อยบาทสี่องค์ หนึ่งพัน บาทค่ะพี่ๆนะราคาองค์ละสามร้อยบาทสี่องค์ หนึ่งพัน บาทค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็น พระครูสมุทรธรรมสุนทรค่ะพี่ๆหลวงพ่อสุดค่ะพี่ๆนะองค์นี้เป็นหลวงพ่อสุดค่ะ นบเก้าค่ะพี่ๆนะเขียนนบเก้าค่ะ ราบผลภูลทวีค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะพี่ๆจังหวัดสมุทรสาครค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านล่างเขียนนบเก้าค่ะพี่ๆนะด้านล่างเขียนนบเก้าค่ะหลวงพ่อสุดค่ะพี่ๆหลวงพ่อสุด <coughs> ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ หลวงพ่อเปี้ยค่ะพี่ๆนะองค์นี้เป็นหลวงพ่อเปี้ยค่ะ ฉลองมณฑปค่ะพี่ๆเขียนฉลองมณฑปค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ วัดชอนสารเดชค่ะพี่ๆนะวัดชอนสารเดชค่ะอำเภอหนองม่วงค่ะจังหวัดลพบุรีค่ะพี่ๆนะ หลวงพ่อเปรี้ยค่ะ ต่อไปองค์นี้เป็นหลวงพ่อคงค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อคงค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ งานทำบุญอายุหนึ่งร้อยหกปีค่ะพี่ๆนะงานทำบุญอายุหนึ่งร้อยหกปีค่ะวัดซาป่างามค่ะพี่ๆ จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะพี่ๆนะจังหวัดฉะเชิงเทราสองสี่แปดสามค่ะพี่ๆองค์นี้พศสองสี่แปดสามค่ะหลวงพ่อคงค่ะ เสียงไม่ชัดยังไงขออภัยด้วยค่ะพี่ๆนะพอดีน้องเป็นหวัดค่ะ ต่อไปค่ะองค์ต่อไปองค์นี้เป็นหลวงพ่อทวดค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะ ต่อไปค่ะองค์ต่อไปองค์นี้เป็นหลวงพ่อคล้ายค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อคล้ายวาจาสิทธิ์ค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ที่ระลึกในการสร้างพระเจดีย์วัดจันดีค่ะพี่ๆนะ สองห้าศูนย์ห้าค่ะพี่ๆพศสองห้าศูนย์ห้าค่ะหลวงพ่อคล้ายค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นหลวงพ่อคล้ายค่ะ หลวงพ่อคล้ายวาจาสิทธิ์ค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อคล้ายวาจาสิทธิ์ค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็น กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ค่ะพี่ๆนะกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ค่ะพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ค่ะพี่ๆเขียนพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ค่ะ ด้านหลังค่ะ สร้างเป็นที่ระลึกค่ะพี่ๆนะเขียนสร้างเป็นที่ระลึกค่ะ ต่อไปค่ะองค์ต่อไปองค์นี้เป็น ที่ระลึกพิธีไหว้ครูค่ะพี่ๆนะที่ระลึกพิธีไหว้ครูสองห้าหนึ่งสามค่ะพี่ๆพศสองห้าหนึ่งสามค่ะ <coughs> ด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ต่อไปค่ะองค์ต่อไปองค์นี้เป็นหลวงปู่ดู่ค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงปู่ดู่ค่ะ วัดสแกค่ะขออภัยค่ะพี่ๆหลวงปู่ดู่วัดสแกค่ะพี่ๆสองห้าสองห้าค่ะ พระพรหมปัญโยค่ะพี่ๆนะพระพรหมปัญโยค่ะ หลวงปู่ดู่วัดสแกค่ะ ต่อไปค่ะองค์ต่อไป องค์นี้เป็นหลวงปู่ศรีค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงปู่ศรีค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะหลวงปู่ศรีค่ะ วัดเขาถ้ำบุญนาคค่ะพี่ๆนะวัดเขาถ้ำบุญนาคอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ค่ะพี่ๆรุ่นพิเศษค่ะพี่ๆนะองค์นี้เป็นรุ่นพิเศษค่ะสองห้าหนึ่งแปดค่ะพี่ๆสองห้าหนึ่งแปดค่ะ หลวงปู่ศรีค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะองค์นี้เป็นพระพุทธชินราชค่ะพี่ๆนะเป็นเหรียญพระพุทธชินราชค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะองค์นี้เป็นเจ้าสัวหลวงปู่บุญค่ะพี่ๆนะองค์นี้เป็นเจ้าสัวหลวงปู่บุญค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังค่ะ เป็นเจ้าสัวหลวงปู่บุญค่ะพี่ๆนะปล่อยให้ในราคาองค์ละสามร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่ๆราคาองค์ละสามร้อยบาทค่ะสี่องค์หนึ่งพันบาทค่ะพี่ๆนะสี่องค์หนึ่งพันบาทค่ะ ต่อไปค่ะองค์ต่อไปองค์นี้เป็นพระมงคลเทพมุนีค่ะพี่ๆนะเป็นพระมงคลเทพมุนีค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ หลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญธนบุรีค่ะพี่ๆสองห้าศูนย์ศูนย์ค่ะพี่ๆนะองค์นี้พศสองห้าศูนย์ศูนย์ค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆเนาะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะ องค์ต่อไปองค์นี้เป็นหลวงพ่อคูณค่ะพี่ๆนะ เป็นหลวงพ่อคูณค่ะ วัดบ้านไร่ค่ะ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ค่ะ อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมาค่ะพี่ๆนะ หลวงพ่อคูณค่ะ วันนี้มีพระเหรียญมาให้พี่ๆเลือกดูเลือกชมกันมากมายค่ะพี่ๆนะ ต่อไปองค์นี้เป็น ยี่สิบห้าพุทธศตวรรษค่ะพี่ๆนะ ยี่สิบห้าพุทธศตวรรษค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ มีสององค์ค่ะพี่ๆนะ วันนี้มีสององค์ค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ต่อไปค่ะ องค์ต่อไปองค์นี้เป็นหลวงปู่หัวขาวค่ะพี่ๆนะ เป็นหลวงปู่หัวขาวค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังเขียนหลวงปู่ร่วงค่ะพี่ๆนะ ด้านหลังเขียนหลวงปู่ร่วงค่ะ ต่อไปค่ะ องค์ต่อไปองค์นี้เป็นหลวงปู่ดุลค่ะพี่ๆนะ เป็นหลวงปู่ดุลค่ะ วัดบูรพารามค่ะพี่ๆนะ วัดบูรพารามจังหวัดสุรินทร์ค่ะพี่ๆวัดบูรพารามจังหวัดสุรินทร์ค่ะ สองห้าสองหนึ่งค่ะพี่ๆนะ พศสองห้าสองหนึ่งค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นพระพุทธโสธรค่ะพี่ๆนะ เมืองฉะเชิงเทราค่ะ พระพุทธโสธรค่ะพี่ๆด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ แปดสิบปีกรมตำรวจค่ะพี่นะ เขียนแปดสิบปีกรมตำรวจค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปองค์นี้เป็นเหรียญระฆังหลวงพ่อพรหมค่ะพี่ๆนะเป็นเหรียญระฆังหลวงพ่อพรหมค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ <coughs> รุ่นพิเศษค่ะพี่ๆนะรุ่นพิเศษวัดช่องแคอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ค่ะพี่ๆนะจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ สองห้าหนึ่งสามค่ะพี่ๆนะพศสองห้าหนึ่งสามค่ะหลวงพ่อพรหมค่ะพี่ๆ ต่อไปองค์นี้เป็นหลวงพ่อกวยค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะพี่ๆด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ที่ระลึกในงานผูกพัทธสีมาค่ะพี่ๆนะที่ระลึกในงานผูกพัทธสีมาค่ะสองห้าสองหนึ่งค่ะ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะพี่ๆ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นหลวงพ่อทองเบิ้มค่ะพี่ๆนะเป็นพระครูทองเบิ้มค่ะสองห้าสี่หกค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆที่ระลึกสร้างโรงเรียนพระปริยัติธรรมค่ะพี่ๆนะ วัดวังยาวค่ะพี่ๆจังหวัดประจวบค่ะพี่ๆนะจังหวัดประจวบค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นหลวงพ่อทองมาค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อทองมาค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะหลวงพ่อทองมาค่ะพี่ๆนะวัดสว่างท่าสีจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะพี่ๆจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ โอ้ขออภัยค่ะพี่ๆ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปองค์นี้เป็นหลวงพ่อแพรค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อแพรค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังเขียนหลวงพ่อดำวัดม่วงค่ะพี่ๆนะด้านหลังเขียนหลวงพ่อดำวัดม่วงค่ะ หลวงพ่อแพรค่ะพี่ๆอำเภอค่ายบางระจันค่ะพี่ๆนะค่ายบางระจันค่ะจังหวัดสิงห์บุรีค่ะพี่ๆ ต่อไปค่ะ องค์ต่อไป องค์นี้เขียนกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ค่ะ ด้านหน้าเป็น อันนี้ไม่แน่ใจเป็นวัดมะขามเฒ่าค่ะพี่ๆนะหลวงปู่สุขหรือเปล่าคะ รุ่นพิเศษค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นรุ่นพิเศษค่ะ ต่อไปเป็นพระสมเด็จค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นพระสมเด็จค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆสมเด็จองค์ต่อไปค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะพี่ๆพระสมเด็จค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆเนาะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นพระปิดตาค่ะพี่ๆนะเป็นพระปิดตาค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็น พระปิดตาค่ะพี่ๆนะเป็นพระปิดตาค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็น พระครูประสาทวรคุณค่ะพี่ๆหลวงพ่อพริ้งค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อพิงค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ วัดโบสถ์ค่ะพี่ๆนะวัดโบสถ์ค่ะตำบลแก่งธนูจังหวัดลพบุรีค่ะพี่ๆนะตำบลแก่งธนูจังหวัดลพบุรีค่ะ สองห้าศูนย์สี่ค่ะพี่ๆนะสองห้าศูนย์สี่ค่ะหลวงพ่อพิงค์ค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นหลวงพ่อจงค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อจงค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะหลวงพ่อจงค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นพระสมเด็จค่ะพี่ๆนะเป็นพระสมเด็จค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นหลวงพ่อปวนค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อปวนนะคะวัดช้างคำค่ะพี่ๆป่าซางค่ะพี่ๆนะด้านหลังค่ะด้านหลังเป็นหลวงพ่อศรีนวลค่ะเป็นพระครูศรีนวลค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ เลี่ยมกรอบกันน้ำให้อย่างดีค่ะพี่ๆนะเลี่ยมกรอบกันน้ำให้อย่างดีค่ะ ต่อไปองค์นี้ค่ะพี่ๆนะองค์นี้เป็นเต่าหลวงปู่หลิวค่ะพี่ๆนะเป็นเต่าหลวงปู่หลิวค่ะ หลวงพ่อหลิวค่ะพี่ๆนะเฮงเฮงค่ะพี่ๆเขียนเฮงเฮงค่ะ สามร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่ๆนะปล่อยให้ในราคาองค์ละสามร้อยบาทเท่านั้นค่ะองค์นี้เป็นนางกวักค่ะพี่ๆเป็นนางกวักค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ต่อไปค่ะองค์ต่อไปค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นหลวงปู่คำแสนค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงปู่คำแสนค่ะสองห้าสองศูนย์ค่ะพี่ๆด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ หลวงปู่คำแสนค่ะพี่ๆสองห้าสองศูนย์ค่ะพี่ๆต่อไปค่ะองค์ต่อไปค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นพระปิดตาค่ะพี่ๆนะเป็นพระปิดตาค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะ ต่อไปค่ะองค์ต่อไปองค์นี้เป็น พระพุทธชินราชค่ะพี่ๆนะองค์นี้เป็นพระพุทธชินราชค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆต่อไปค่ะ องค์ต่อไปองค์นี้เป็นพระปิดตาค่ะพี่ๆนะเป็นพระปิดตาค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ พระสมเด็จค่ะพี่ๆต่อมาเป็นพระสมเด็จค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ เนื้อพระสวยๆเลยค่ะพี่ๆนะ เนื้อพระสวยๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์สุดท้ายค่ะพี่ๆนะ เป็นพระสมเด็จองค์สุดท้ายของวันนี้ค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ พระสมเด็จค่ะพี่ๆนะ ค่ะพี่ๆสำหรับวันนี้ น้องก็มีพระค่ะมาแบ่งปันพี่ๆเพียงเท่านี้ค่ะพี่ๆนะปล่อยให้ในราคาองค์ละสามร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่ๆนะ ปล่อยให้ในราคาองค์ละสามร้อยบาทค่ะ สี่องค์หนึ่งพันบาทค่ะพี่ๆนะ ราคาองค์ละสามร้อยบาท สี่องค์หนึ่งพันบาทเท่านั้นค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยค่ะพี่ๆนะ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ ถ้าเป็นปลายทางจะมีค่าจัดส่งอยู่ที่ห้าสิบบาทค่ะพี่ๆนะ อยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะ พี่ๆท่านไหนพร้อมโอนสะดวกโอนน้องยินดีส่งให้ฟรีค่ะพี่ๆนะสำหรับวันนี้ถ้าพูดผิดพลาดเป็นประการใดต้องกราบขออภัยด้วยค่ะพี่ๆนะสำหรับวันนี้ต้องกราบขอขอบพระคุณพี่ๆไว้ณที่นี้เลยนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ